สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
บวยค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดกางเกงสเวตเตอร์สวมหัวงานผู้หญิงนะคะ
เสื้อสเวตเตอร์ค่ะ
เสื้อสเวตเตอร์สวมหัวนะคะ งานผู้หญิงนะคะลูกค้าค่ะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะ
ใช่ค่ะ
45 กิโลราคา 4,000 บาทจำนวนอยู่ที่ประมาณ 100 ถึง 120 ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการที่ 33 บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นหมวด
มาดูกัน เสื้อสเวตเตอร์สวมหัวผู้หญิงนะคะ หมวดนี้นะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ
เหมาะมากสำหรับช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวนะคะลูกค้าค่ะเริ่มกันแล้วนะคะ เริ่มขายดีกันแล้วสำหรับงานกันหนาวนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดเสื้อสเวตเตอร์นะคะลูกค้าจ๋าเป็นแบบว่าเป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์นะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของ
จ้ะ ค่ะ
Uniqlo ค่ะ
มีค่า
Uniqlo นะลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าสไตล์ประมาณแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าบางทีไม่ต้องใส่ไม่จำเป็นต้องหนาวอย่างเดียวก็ได้
จ้ะ ใช่ ค่ะไม่หนามากนะ
ใส่นอนในห้องแอร์นะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะใส่แบบว่ากันแดดกันลมได้นะคะ
ค่ะ ได้เหมือนกันนะคะค่ะใส่คลุมก็ได้นะคะใส่คลุมไปทำงานไปเรียนนะคะได้หมดเลยลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะสีดำสีดำสีขาว
สวยๆใช่ค่ะมีค้ามาหมดเลย
มีทุกโทนสีเนาะ มีหมดเลย มีหมดเลยค่ะลูกค้าจ๋าค่ะมาหมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่ายังไงก็คุ้ม
จ้ะ
4,000 เท่านั้น
4,000 บาทเท่านั้น
นะลูกค้าจ๋า 4,000 เท่านั้นซื้อ 10 กระสอบค่ะลูกค้าจ๋าเพื่อจะได้ส่วนลดทุกลูกนะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะนั่นเองหรือไม่ได้ขายหมวดนี้ไม่ได้เล่นหมวดนี้เรามีเป็นรายการอื่นนะคะลูกค้าจ๋าเรามีเป็นรายการอื่นหรือว่าจะซื้อเป็นเซตกันหนาวก็ได้
จ้ะ ใช่ค่ะ ได้เหมือนกันค่ะ
นะลูกค้าจ๋าเซตกันหนาวของเราสามารถค้าเขาได้นะลูกค้าจ๋าซื้อให้ครบ10กระสอบเพื่อจะได้ส่วนลดทุกกระสอบนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะปาโปรสุดคุ้มมากไม่จำเป็นต้องซื้อหมวดเดียวลูกค้าค่ะค้าได้เลยอ่ะ10 ลูกเท่านั้นลูกค้าค่ะยอดก็น่าจะประมาณ
ใช่ค่ะ
30,000 ถึง 50,000 บาทนะคะประมาณนี้นะคะ10 กระสอบ
ใช่ค่ะ แล้วแต่ราคาเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ราคาแต่ถ้าสมมติว่าเอารายการนี้นะคะลูกค้าจะก็ลดไปเยอะนะ
จ้า เยอะค่ะ
เช็คสต็อกด่วนๆเช็คราคาลดต่อกระสอบด่วนๆได้เลยนะคะลูกค้าจากสินค้าของเรากับลูกค้าจะจัดเต็มเข้ามารัวๆต้อนรับช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะลูกค้าจ๋าทย้อยเข้ามาแล้วจะเป็นหมวดสเวตเตอร์สวมหัวงานผู้หญิง
ค่ะ เริ่มกันแล ว ค่ะ
หมวดนี้ก็ได้สเวตเตอร์สวมหัวงานผู้ชายก็ดีหรือจะเป็นมี hood ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นคล้ายๆกับแจ็คเก็ตผ้าฟิตใช่ไหมคะ
ได้หมดค่ะ ค่ะ ใช่แล
เมื่อวานเรามีรี้วิวนะคะลูกค้าจ๋าก็ได้นะคะราคาคุ้มมาก
วสวยมากพี่อ๋อเมื่อวาน คุ้ม
3,400 บาทเท่านั้นแต่ตอนนี้ค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
CF กระสอบนี้ไปก่อนค่ะ
จ้ะ
ในราคา 3,400 บาทเท่านั้นค่ะ
ราคา 4,000 บาทค่ะพี่อ๋อค่ะ
โอราคา 4,000 บาทค่ะ
ราคา 4,000 บาทเท่านั้นนะคะอุ้ยสุดคุ้มเลยอ่ะ
กินกาแฟเยอะหรือนมเย็นเยอะ
พี่เอ๋วค่ะใจเย็นๆนะคะ
น่าจะนมเย็นเยอะเกิน
ใจเย็นๆ ขออภัยลูกค้าด้วย
จ้าจ้าขออภัยลูกค้าด้วยนะคะลูกค้าจะเอาไปต่อจากกล้วยค่ะ
ค่ะ โอ้โหสวยๆลูกค้าค่ะราคาต้นทุนต่อชิ้น 33 บาทเท่านั้นนำไปทำราคาได้หลากหลายเลยว่าจะเป็น 89 99 199 ลูกค้าค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละตลาดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วแต่พื้นที่เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดด้วยนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าแบรนด์ที่เราเจอเยอะๆส่วนมากจะเป็นของ Uniqlo
Uniqlo GU นะคะ
นะลูกค้าจ๋า แล้วก็เอิร์ธนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็เอิร์ธจะเยอะๆนิดนึงนะคะชัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะถ้าเป็นแบบว่าแบรนด์บางแบรนด์จะเป็นโทนสีขาว
มาเดินก็มา ค่ะ ใช่จ้ะ
กล้องแล้วก็ขาวอีกนะคะลูกค้าจ๋าแบรนด์ชัดไม่ชัดยังไงขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ
พยายามดูให้อ่านให้ละกันลูกค้าจ๋าสวยๆเป็นแฟชั่นก็มีนะคะติดลูกมงลูกไม้หรือว่าเรียบๆนะคะมีค้ามาหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะไปต่อที่แบรนด์ของเรา Uniqlo จะเยอะๆนิดนึง 4,000 เท่านั้นค่ะ
อีกแล้วเหรอคะ
4,000 เท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋า
จ้า
4,000 เท่านั้นสวัสดีลูกค้าทุกท่านอีกรอบค่ะลูกค้าจ๋าวันนี้วันอะไรคะ
วันอังคาร
นึกว่าวันพุธ
วันอังคารค่ะพี่เอลค่ะ
วันอังคารที่สดใสวันศุกร์ได้ไหม
โอ้ย โอ้ยมันรีบ
รี
มันรีบไม่ได้รีบอะไรรีบไปเที่ยวพี่เอลหนีเที่ยวนะคะลูกค้าค่ะประกาศตรงนี้เลยพี่เอลจะหนีเที่ยวแล้ว
บ
ประกาศพี่เอลอยากเที่ยวแล้วนะคะ
วันอังคารที่สดใสค่ะลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วย
ค่ะ
Facebook จ๋า Facebook ถ้าปิดกั้นขอให้ Facebook เป็นหนอนนะคะลูกค้าจ๋า
โอ้ยเป็นบุกเป็นหนอน
ต้องเปิ ดให้โลกรู้นะลูกค้าจ๋าถ้าลูกค้าอยู่ต่างประเทศก็ได้ดูนอกโลกก็ดี
จ้ะ
Facebook ถ้า Facebook ปิดกั้นขอให้ Facebook เป็นหนอนนะ
อยู่นอกโลกก็มา
Facebook เป็นหนอนแล้วห้นึ่งนะบอกให้เลย
นะคะโอ โอ้ยมาอีตุ่นเฟซบุ๊กแท้
ขอให้แบบว่าลูกค้าเข้ามากดไลค์กดแชร์ปักหมุดไว้ก่อนอุ่นใจแน่นอนโปรของเราค่ะลูกค้าจะโปรดีๆนะยิ่งเป็นเดือนตุลาของเรานะลูกค้าจะโปร1แถม1 ป้า
จ้ะ จ้ะ โอ้โห
1แถม1 ซื้อ1 แถม1 จ่ายยอด1แต่ได้2 นะลูกค้าจ๋าคุ้มมาก 10 รายการ
กลับมาแล้ว จ้ะ โอ้โหคุ้มมา กลูกค้า
นะลูกค้าจ๋าสามารถเลือกซื้อได้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัค
ใช่ค่ะ
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกบัคต้องเป็น
ทำยังไงดีพี่เอ๋ค่ะ
เท่านั้น
ทำยังไง
ต้องเป็นค่ะลูกค้าจ๋าต้องซื้อให้ครบยอด 20,000 นะลูกค้าจ๋าแล้วก็จะได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเรานะคะ
ค่ะ ใช่แล้วลูกค้าค่ะ
แต่ว่าสะสมยอดได้นะ
ได้ค่ะจนถึงสิ้นเดือนเล
ตั้งแต่
ย
สมมติวันนี้วันที่
อ่ะค่ะ
3ตั้งแต่วันที่3จนถึงสิ้นเดือน
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสะสมยอดไปได้เลยนะลูกค้าจ๋าวันนี้ซื้อ
ค่ะ
10,000 สิ้นเดือนซื้ออีก 10,000 ได้ส่วนลดด้วย 1,000 บาทแล้วก็ได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราด้วยแต่ถ้าอยากเป็นสมาชิกเลยในบินโปรโมชั่นก็ได้
อ่า ใช่แล้วค่ะ ทำยังไงคะพี่เอ๋
ซื้อ
โอ
อะไร ก็ได้ลดเบ็ดเสร็จเบ็ดเตล็ดค่ะลูกค้าจ๋าให้ครบยอด
โอ้ย ค่ะ
20,000 นะลูกค้าจ๋าก็ได้แถมเลยทันทีนะคะ
ใช่แล้วซื้อในรายการโปรนะคะให้ครบ
ฟังไม่ทัน
20,000 บาทบินเดียวเลยลูกค้าค่ะยังไงคะ
ฟังไม่รู้เรื่องค่ะกล้วย ฟังไม่ทันฟังไม่รู้เรื่องอธิบายวนไปวนมาสับไปสับมายังไงขออภัยลูกค้าด้วยสามารถทักหาแอดมินได้นะคะ
ค่ะ จ้ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าค่ะอุ๊ยกลับมาดูหมวดนี้ก่อนลูกค้าซื้อหมวดนี้ก็ได้5กระสอบ5กระสอบนะคะลูกค้าค่ะได้ส่วนลดด้วย 1,000 บาทพร้อมเป็นสมาชิกร้าน
10 ดีกว่าค่ะ
อ่ะอีกสักอีกนิดเดียว
10 ไม่นิดแหละ
อีกนิดเดียว
พอดีพองาม
ค่ะ
10กระสอบแล้วได้ส่วนลดทุกลูก
ไปเลย
กับ 5ลูกได้ส่วนลด
ค่ะ
1,000กับซื้อ10ได้ส่วนลดทุกลูก
ค่ะลูกค้าค่ะ
อุ้ยคุ้มมาก
คุ้มจริง
4,000 คุณภาพเกรด A เราว่าคุ้ม10กระสอบลดทุกลูกค่ะ
ค่ะ จ้ะ
ลูกค้าจ๋าช่วงนี้นะต้องแจ้งนิดหนึ่งจะเป็นพ่อค้าใหม่แม่ค้าใหม่ลูกค้าใหม่ที่อยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่
ใช่แล้วค่ะ
ลูกค้าจ๋าอย่าเพิ่งไปรอบอกว่าเดี๋ยวใกล้พฤศจิกาธันวาก่อนค่อยขายกันหนาวไม่ทันเขานะ
อุ๊ยเดี๋ยวไม่ทันดู
คุณพี่ค่ะคุณป้าคุณน้าค่ะไม่ทันนะ
แนะนำรี
บ่ทันเด้ค่ะ
บ ไม่ทันจริงๆโอ้ย
เป็นอย่างคือบอกว่าบ่ทันกว่าจะเอาไปซักรีดกว่าจะเตรียมความพร้อมเขาขายหมดแล้วค่ะ
ค่ะ หมดก่อนลูกค้าเดี๋ยวไม่ทันเนอะ
หมดก่อนเพราะว่าบ้านเราส่วนมากคือนิยมไปเที่ยวต่างประเทศก็มี
ใช่ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นช่วงแบบว่าอากาศเย็นๆก็ขึ้นเหนือใช่ไหมคะ
ใช
หรือจะไปเที่ยวอีสานบ้านเราอีสานบ้านเราบางทีไม่ได้ไปเที่ยวแต่ว่าก็อากาศเย็น
่ ได้เหมือนกัน เย็นนะ
ลูกค้าจ๋าซักรีดรอเตรียมความพร้อมรอนะคะลูกค้าจ๋าไม่ใช่บอกว่าหนาวก่อนแล้วค่อยเตรียมความพร้อมขายไม่ได้
ค่ะ ไม่ได้นะไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันขายนะคะอุ้ยสวยๆเลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ทันนะคะ
สวยๆทั้งนั้นสวยๆทั้งนั้นลูกค้าค่ะเป็นทั้งหมดที่แนะนำใช่ค่ะพี่เอ๋วป้า
ไม่ใหม่เนาะ ใหม่สะอาดมาก
ไม่สะอาดจริงๆอ่ะอันนี้ ASICS นะคะ
แต่ว่าแบรนด์เยอะมากนะ
เยอะเยอะค่ะแบรนด์กีฬาก็เยอะ
คุณผู้ชายบางท่านใส่ได้ตัวนี้ผู้ชายใส่ได้นะ
ได้เหมือนกันค่ะ
ขอให้ขนาดไซส์ใส่ได้นะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็อยากใส่นะสามารถ
ค่ะ
ไซส์งานด้วยกัน
ไซส์งานด้วยกันได้ก็มานะคะอันนี้ของมาเวล
ไซส์งานด้วยกันได้นะคะ มาแล้วนะคะ
มาเวลมาเวลมาเวลนะคะลูกค้าค่ะ
EU Uniqlo แล้วก็เป็นของ Earth แล้วก็เป็นของ
จ้ะ พูม่า
Adidas นะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยแต่ว่าแบรนด์เยอะอยู่นะ
จ้ะ ASICS นะคะโอ้โหเยอะเยอะมาวงมาเวลนะคะลูกค้า
แบรนด์เยอะอยู่นะ แต่ว่าแท้ไม่แท้เราไม่ได้การันตีนะลูกค้าจะขึ้นอยู่กับลูกค้าดูเป็นด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะอุ้ยสวยอ่ะ
ไปดีกว่าค่ะกล้วยค่ะ
ไปแล้วเหรอคะพี่เอลค่ะ
ไปแล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวทวนรายการให้อีกรอบนะคะลูกค้าหมวดนี้เป็นเสื้อสเวตเตอร์สวมหัวผู้หญิงนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP ของเรานะคะ45 กิโลราคา 4,000 บาทจำนวนอยู่ที่ประมาณ 100 ถึง 120 ตัวนะคะตกต้นทุนต่อตัวประมาณการที่ 33 บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางมีไลน์มี Facebook มีหน้าเว็บไซต์มีโทรสอบถามมีหน้างานมี YouTube มี Instagram นะลูกค้าจ๋าไฟในช่องทางคือช่องทาง TikTok นะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ